สวัสดีค่ะ ดิฉันฐานิตามุลล่าค่ะ
ค่ะอยู่กับฐานิตาบุญล่านะคะแล้วก็ดิฉันธนวรรณปันทโชนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะวันนี้ก็พบกับเรา2คนนะคะเพราะว่าคุณมนัยเย็นบุตรไปปฏิบัติภารกิจนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ยังคงครบถ้วนไปด้วยข่าวคราวในแวดวงเศรษฐกิจนะคะตอนนี้สิ่งสำคัญเลยคุณฐานิตาที่เรายังคงจะต้องเกาะติดกันนั่นก็คือเรื่องของพลังงานนะคะเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยววันที่ 5 เมษายนนี้นะคะเราต้องรับมือกับวิกฤตพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในช่วงนี้ค่ะ เรื่องของพลังงานนะคะนับถอยหลังกันเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันนะคะผู้ชมจะถึงวันที่ 5 เมษายนที่เราคงจะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าช่วงนั้นเองเนี่ยพลังงานในบ้านเรามีสำรองไม่เพียงพอ
ค่ะ
อาจจะส่งผลกระทบนะคะถ้าหากว่าปริมาณการใช้ไฟมีมากจนทำให้ไฟพีคเนี่ยและปริมาณสำรองมีน้อยก็อาจจะทำให้ไฟตกหรือไฟดับได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีหลายแผนงานเลยนะที่เขาบอกว่าไปข่อความร่วมมือจากทั้งในฝั่งของรัฐขอความร่วมมือทั้งในฝั่งของภาคเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเลขหนึ่งแผนคุณฐานิตานั่นก็คือการไปซื้อไฟจากเพื่อนบ้านนั่นเองแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้แผนนี้อาจจะต้องล้มไปหรือเปล่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช เอกชนเอง ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะซึ่งวันนี้เองนะคะทางกระทรวงพลังงานนะคะก็ได้มีการเรียกประชุมนะคะทั้ง
ค่ะ
3 หน่วยงานของการไฟฟ้านะคะซึ่งประกอบไปด้วยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับวิกฤตไฟฟ้าที่อาจจะดับได้นะคะในช่วงของวันที่ 5-14 เมษายนนี้นะคะเนื่องจากแหล่งก๊าซในพม่านะคะได้ปิดซ่อมนะคะในส่วน ของการไฟฟ้านะคะก็ได้มีการเตรียมมาตรการรับมือ 4 แผนใหญ่นะคะซึ่งใน กรณีเลวร้ายที่สุดนะคะก็คือไฟฟ้าดับทั้งในกทมและต่างจังหวัดนะคะซึ่งเป็นเวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงเนี่ยโดยทางการไฟฟ้าเขาก็ได้เตรียมแผนนะคะ ที่จะ กระจายนะคะเฉลี่ยดับไฟฟ้าในเขตกรุงเทพ 30% และในส่วนของภูมิภาคอีก 70% นะคะขณะที่ในกรณีที่ปัญหาไม่ร้ายแรงนักนะคะก็จะลดแรงดันไฟฟ้าในบางพื้นที่ที่อาจทำให้เกิดปัญหาไฟฟ้าดับหรือไฟฟ้าตกเล็กน้อยนะคะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองนะคะก็ได้มีการขอความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมให้ลดการใช้ไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดนะคะในช่วงระหว่างเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะซึ่งขณะนี้นะคะทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองนะคะก็ได้มีการส่งหนังสือแจ้งมายังกระทรวงพลังงานแล้วนะคะว่ามีโรงงานที่ พร้อมให้ความร่วมมือในการปรับกระบวนการผลิตเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะจำนวน 45 รายค่ะรวมถึงกลุ่ม SCG ด้วยนะคะซึ่งก็คาดว่าจะสามารถลดความต้องการไฟฟ้าได้ประมาณ 106 เมกะวัตต์ค่ะส่วนในส่วนของการเจรจาไฟฟ้าซื้อไฟฟ้าจากประเทศมาเลเซียนะคะจำนวน 200 เมกะวัตต์นะคะทางมาเลเซียก็ได้เสนอราคา 15 บาทต่อหน่วยนะคะซึ่งก็เป็นระดับราคาค่าไฟฟ้าที่สูงเกินไปค่ะทำให้กฟผ.เนี่ยยังไม่ตอบตกลงยังต้องมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะก็แพงเกินไปนะโอ้โหตั้ง15 บาทต่อหน่วยนะคะก็เลย
15 บาทใช่ค่ะ
แม่เดี๋ยวถอยก่อนดีกว่ายังไม่ซื้อนะคะเพราะว่าซื้อไปเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกันหรือเปล่านะคะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดแต่ว่าเดี๋ยวเรารอความชัดเจนจากการประชุมจากการไฟฟ้าทั้ง3ฝ่ายในวันนี้นะคะซึ่งคาดว่าน่าจะมีความชัดเจนส่วนเรื่องของการขอความร่วมมือก็อย่างที่คุณฐานิตาบอกไปว่าเอกชนเนี่ยเขาให้ความร่วมมือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะพี่น้องประชาชนก็เช่นกันนะคะก็ขอความร่วมมือในการประหยัดไฟฟ้าสำหรับภาคของอุตสาหกรรมภาคประชาชนเนี่ยก็มีการประเมินว่าจะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้รวม500เมกะวัตต์เมื่อรวมกับการไฟฟ้าที่จะมีการจัดหาไฟเพิ่มก็จะทำให้มีกำลังการผลิตสำรอง
ค่ะ
1,500 เมกะวัตต์ก็ปริมาณสำรองก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันที่ 5 เมษายนเนี่ยไม่น่าจะเกิดไฟดับนะอันนี้ทางด้านของคุณธนาพุทธรังสีรองผู้ว่าการไฟฟ้าเขามีการประเมินเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ไปขอซื้อไฟจากภาคเอกชนในบ้านเราด้วยอันนี้ก็ถือเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้มีการประชุมของกบง.คุยกันหลายเรื่องเลยนอกจากเรื่องของการรับมือไฟดับเนี่ยก็มีมติของการจัดเพิ่มเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของน้ำมันกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอลอีก50สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ดีเซลอีก80สตางค์ต่อลิตรด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับพลังงานนะคะก็กองทุนน้ำมันก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจนสถานะเป็นบวกวันละ46ล้านบาทจากเดิมที่ติดลบวันละ13ล้านบาทนะคะนี่คือความคืบหน้าพามาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะคุณฐานิตาหลังจากที่เดินทางไปที่โซนยุโรปนะคะในวันที่
ค่ะ
5 แล้วก็ 6 มีนาคมนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็นำทีมโดยอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรเบลเยียมนะคะคุณอภิชาติชินวรณโนนะคะก็เปิดเผยถึงการเดินทางไปเยือนยุโรปของนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นกันนะคะว่าสิ่งสำคัญเลยนอกจากจะไปสานสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างไทยกับนานาประเทศในยุโรปโดยเฉพาะเบลเยียมแล้วเนี่ยยังมีการเดินทางไปหารือเรื่องของการผลักดัน FTA ด้วยนะคะการเปิดเขตเสรีทางการค้านั่นเองการเปิดเขตเสรีทางการค้านะคะก็จะทำให้นายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมที่จะผลักดันเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับทางสหภาพยุโรปเพราะถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูกฎกันจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาคเอกชนของไทยก็บ่นนะคะว่าคือสิทธิพิเศษทางศุลกากรหลายมาตรการทางสหภาพยุโรปเนี่ยเขาจะตัดสิทธิ์เราแล้วเพราะว่าเรามี รายได้ประชากรต่อหัวเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่อยากให้ไทยนั้นสูญเสียความสามารถในการแข่งขันกับคู่แข่งเนี่ยทางรัฐบาลจะต้องเร่งไปเจรจา FTA นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีนั้นเตรียมที่จะไปเจรจา FTA ค่ะและการเดินทางไปในครั้งนี้นะคะก็จะมีการหารือความตกลงการค้าเสรีระหว่างไทยกับยุโรปโดยนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐสภาไทยได้ให้ความสำคัญเห็นชอบการเจรจา FTA แล้วก็จะทำให้ไทยนั้นพร้อมเจรจา เรื่อง FTA นะคะกับสหภาพยุโรปซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเปิดตลาดการค้าและก็การลงทุนขนาดใหญ่โดยถือว่าไทยนั้นเป็นคู่ค้าลำดับที่4นะคะคือยุโรปจะเป็นคู่ค้าลำดับที่4ของไทยมูลค่าการค้าในแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยสูงกว่า 32,000 ล้านยูโรและทางยุโรปถือว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่อันดับ2ของไทยนะคะด้วยมูลค่าการลงทุนสะสมกว่า 20,000 ล้านยูโรมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 5 ล้านคนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด 22 ล้านคนในปี 2555 เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกว่าหากมีการผลักดัน FTA ระหว่างไทยกับยุโรปได้จริงจะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของไทยโดยเฉพาะการแข่งขันที่ไทยไปยังตลาดของสหภาพยุโรปนะคะเพราะว่าประเทศคู่แข่งสำคัญของไทยได้มีการเริ่มเจรจากับ FTA กับทางสหภาพยุโรปบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าหลังจากที่มีการเจรจา FTA ในครั้งนี้น่าจะมีมติที่อาจจะส่งผลดีต่อการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับยุโรปด้วยนะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็จะไปเป็นพยานความสำเร็จในการเจรจาความตกลงว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือระหว่างไทยกับสหภาพยุโรปด้วยหลังจากที่เจรจากันมายาวนานกว่า 8 ปีโดยความตกลงนี้จะเป็นพื้นฐานที่จะกระชับความร่วมมือไทยกับสหภาพยุโรปในทุกๆด้านนะคะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่นายกรัฐมนตรีไปปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวจะมีการจัดรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนที่กรุงบรัสเซลส์ด้วยนะคะก็คาดว่าน่าจะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันในช่วงหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ กลับมาที่บ้านเรากันบ้างคุณฐานิตาคะตอนนี้ดูเหมือนว่าแนวโน้มของการเติบโตเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณธนวัลคะอย่างที่มาดูทางฝั่งของแบงก์ชาติเองนะคะเขาก็เตรียมที่จะปรับเพิ่มประมาณการ GDP ปี 56 นะคะจากเดิมที่ประมาณการไว้ที่ 4.9% นะคะก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าการบริโภคของภาคเอกชนในช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีการขยายตัวได้มากกว่าที่ตั้งเป้าไว้นะคะโดยไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมานะคะขยายตัวได้สูงถึง 6.4% นะคะประกอบกับพื้นฐานเศรษฐกิจที่ดีนะคะส่งผลให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการใช้จ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อนะคะก็คาดว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจากปัจจุบันที่ 3.23% นะคะเนื่องจากมีแรงกดดันจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มยิ่งขึ้นประกอบกับการปรับขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันค่ะ สำหรับภาคการค้าส่งในช่วงที่ผ่านมานะคะก็มีการปรับลดลงนะคะ 0.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะโดยเฉพาะในหมวดของเครื่องจักรและอุปกรณ์และหมวดวัสดุก่อสร้างนะคะสอดคล้องกับภาวะการลงทุนของภาคเอกชนที่ชะลอตัวลงหลังเร่งฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 นะคะสำหรับภาคการค้าปลีกนะคะก็ชะลอลงเช่นเดียวกันค่ะ 1.5% นะคะเป็นผลจากการชะลอตัวลงของหมวดยานยนต์ค่ะและเชื้อเพลิงเป็นสำคัญหลังจากที่เร่งไปมากในช่วงที่ผ่านมานะคะ ค่ะคุณธนวรรณคะนี่ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับเศรษฐกิจของไทยเราค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแบงก์ชาติเขาจะมีการปรับเพิ่ม GDP ในปี 2556 ขึ้นมาขนาดไหนนะคะจากที่ตอนแรกเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ระดับที่ต่ำกว่านี้นะคะเพราะว่าเศรษฐกิจของเรามีการกระตุ้นหลากหลายทางจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะทั้งนโยบายของรัฐเองค่าแรงขั้นต่ำ300
อีก ค่ะ
บาท
ค่ะหลายนโยบายนะ
ค่ะ
ปีนี้